ผ้าฝ้ายปนไหมมัดหมี่ลพบุรีมาใหม่แล้วนะคะ มีลายสวยๆมาเยอะแยะเลยนะคะ ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ 12 แล้วคุณเดินทางมาจนถึง 12 ชุดแล้ว แปลว่าการตอบรับนี่คือดีมากนะคะ เพราะว่าเราก็คือเราขายไปหมดไปลายใหม่มาเราก็ลงเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็สนับสนุนดีตลอดมา ทีนี้รอบนี้เรามีลายสวยๆมาเยอะอย่างที่บอกนะคะ อธิบายกันนิดนึงว่าผ้าฝ้ายปนไหมมัดหมี่ลพบุรีเนี่ยเป็นยังไง แต่ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักแล้ว คือคุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือผ้าบางเบา มีความเงาวาว คล้ายๆผ้าไหมแล้วไฮไลท์ของเขาก็คือลายเขาสวย ลายมัดหมี่เนี่ยคือมันสวยงามมากๆเลย อันนี้แม่ค้าเอาตัวอย่างสีดำมาให้ดู แต่ว่าสีดำเนี่ยรอบนี้มีมาเยอะจริงๆ ก็จะให้เห็นว่าถ้าเป็นสีๆเนี่ยมันก็จะมีความไล่สีสีสไลด์สีแทรกสีซ้อนอยู่ในตัวคุณ สวยงามมากลายมัดหมี่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยพวนนี่ เนื้อผ้ามันมีความเงาวาวแล้วก็ผ้าไม่หนา เหมาะที่จะเอาไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ เป็นชุดเดรส เป็น เสื้อคลุม ลูกค้าหลายคนตัดเสื้อคลุมเอามาโชว์ก็สวยนะคะ หรือว่าจะตัดเป็นชุดเลยก็ดูดีมากๆ เพราะว่าผ้าเนี่ยเวลาที่เราไปตัดเป็นแบบต่างๆเนี่ยมันดูแพงดูมีราคาค่ะคุณ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอย่างผืนนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ เชิงสีแดงเนี่ย อันนี้ลูกค้ารู้คุณสมบัติแล้ว แค่จะยกตัวอย่างให้ดูวันนี้ว่ามันมีลายอะไรบ้างแต่บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความยาวแนวดิ่งของผ้าเนี่ยอยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะคะ ส่วนหน้ากว้างแบบนี้เลยก็อยู่ที่ 2 หลา หรือว่าบางผืนเนี่ยถึง 2 เมตรเลยนะคะอ่ะนี่หนึ่งตัวอย่างให้ดูแบบเร็วๆรัวๆหรือว่าจะเป็นแบบนี้คุณนี่ ลายนี้ก็สวยเห็นไหมคะ เป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินออกน้ำเงินนี่ตัดกับสีตรงกลางเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขาม ให้ดูนี่ อ่ะอยากจะโชว์นี่ให้ดูแบบนี้ก็สวยนะคะ เอาแบบรวดๆเร็วๆจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็คล้ายกับตัวเมื่อกี้เนาะแต่นี่เห็นไหมคะ ใครที่อยากได้โทนแบบว่ามีเสื้อโทนนี้สีน้ำเงิน หรือว่าสีครีมก็ใส่ได้ ตัวนี้ก็สวยคุณนี่ แม่ค้าอยากให้ดูจริงๆอ่ะเราทำภาพสไลด์ให้คุณดูอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แค่ยกตัวอย่างมาให้ดูมีประมาณ15ลายนี่ ลายนี้ก็สวยคุณนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวยกสีดำให้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยวยกสีดำมาให้ดูบ้าง นี่อันนี้ก็สวยคุณนี่ สีดำเนี่ยเราตัดเป็นผ้าถุงนะใส่ได้ไม่เบื่อคุณไปงานสีดำหรือว่าไปวัดไปทำบุญเนี่ยเราเอามาใส่ได้เลย เราเปลี่ยนสีเสื้อมันก็เป็นงานมงคลได้ ถ้าใส่สีดำก็เป็นงานสีดำเอ้ยอันนี้ก็ต้องเชิงอยู่นี่นี่คุณนี่ก็สวยนะเรียบๆคือลายอ่ะจะไม่ใหญ่มากเน้นลายเล็กๆแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อนี่อันนี้ก็สวยแบบในหุ่นก็สวยนะนี่เดี๋ยวแม่ค้าทำภาพนิ่งให้ดูนะคะคุณ ใครชอบลายไหนก็ทักแม่ค้ามาได้เลย ต้องย้ำว่าเป็นงานทอมือนะคะ ลายก็จะมีจำกัดมีไม่เยอะ บางลายก็จะมีแค่2ผืนเต็มที่นะคะ2ผืน3ผืนไม่เกินนี้นะคะ เต็มที่2ผืนนี่โอเคค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 950 ถ้าใครเก็บปลายทาง 990 ส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าคุณชอบดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ย้ำว่าเป็นงานทอมือดังนั้นลายมีซ้ำกันไม่เยอะ ถ้าชอบรีบทักเลยค่ะ สวยอะสวยเลยเนี้ย